ไปหาสีหาซึ่งได้ลูกออกมา บ่มีพอ ศึกษาบ่มี พวกเข้าอยู่นี่ลูกหลานนั้นยังบ่ไปดูหมิ่นคนอีสานแค่นั้นแหละครับ นะ พี่น้องก็จะเห็น ล้วนแต่เป็นคนอีสานพี่น้องที่เคารพครับแต่ว่าก็เติบได้ไงมากทำมาหากินศึกษาแล้วพี่น้องที่เคารพครับ บางเรื่องบางคนก็บอกว่าเป็นจริงการศึกษาหน่อยก็ต้องไปหา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปรับจ้าง นะในเมืองในหน้า นะบ้านเมืองของเฮามาแตกแยกวุ่นวายมาพอสมควรแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับ เอาว่าคนอีสานของเฮาหลากหลายสาขาอาชีพโดยเฉพาะนักกฎหมายเฮาปรึกษาหารือกันเบื้องข้อกฎหมายแล้ว โดยสรุปก็คือผู้ใดโดยทุจริต นะ บิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงนะขอความร่วมมือในฐานะที่มองนี้ที่ตั้งมองนี้ พื้นแผ่นดินของคนอีสานในการ ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคนอีสานนั้นยุติไปได้ด้วยกระบวนการกติกาทางด้านกฎหมายพอเข้าคนอีสานได้เบ้าได้มีช่องทางได้เบ้าแน่ บ่ได้มาหรอกครับที่จะส่วนกันไปเผาบ้านเผาเมืองเหยียดผ้าเหยียดผิวเหยียดที่อย่างก็แล้วแต่มันอาจจะเกิดขึ้นในสังคมไทยในขณะนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับนะเรื่องนี้เพราะเงียบเดี๋ยวให้ว่าจะได้ท่าน นะ เรื่องนี้จะต้องนะครับให้ตัวแทนของพวกเขาได้รับรู้รับทราบเนี่ยเขาบอกไว้อย่างที่ละคือย่านขึ้นกันนะครับย่านการขัดแย้งโดยเป็นคลิปเสียงที่คนกลุ่มหนึ่ง พูดคุยกันทางแอปพลิเคชันขับเข้าทั้งในกลุ่มเชื้อชาติเดียวกันและต่างเชื้อชาติคนอีสานไม่ชอบความขัดแย้งแต่เมื่อใดมีภัยคุกคามคนอีสานก็สู้ไม่ถอยอันได้ครับ หากกลุ่มบุคคลที่บังอาจกระทำการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคนอีสาน ที่ได้กระทำท้ายที่สุดนี้พวกเราคนอีสานก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยกับกลุ่มบุคคลนั้นถูกต้องเหมาะสมที่จะทำให้พวกเราคนอีสานพอใจและสบายใจขึ้นแต่หากกลุ่มบุคคลนี้ยังไม่สำนึกยื่นเลยไปละเอกสาร ไม่ยื่นเลย ใช่ ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นทุกท่านทุกคนนะครับ ว่าวล่าแล้วนะในฐานะคนอีสานครับ มามือนี้มาในนามคนอีสานบ่ทน นะ ที่มาดำเนินการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล นะที่บังอาจ จาบจ้วงล่วงสาขาอาชีพพิจารณาเบื้องแล้ว แม้จะบ่เป็นการเรื่องหมิ่นประมาทแต่ว่าพรบคอมพิวเตอร์สร้างความบุญโอกาสครับ นะแจ้งความ ร้องทุกข์หรือว่ากล่าวโทษนะตามสิทธิตามนะ ยื่นคำแจ้งความร้องทุกข์ นะครับต่อ ตัวแทนของตะเล่าล่ะครับดังบ่ค่อยมี นะครับก็ขอให้พิจารณาด้วยความเป็นธรรมไม่ต้องเข้าข้างใคร นะ เพราะมันกระทบกระเทือนถึงความสามัคคีในชาติครับ นะ อย่างไรก็แล้วแต่ผมก็เชื่อว่าครับ นะฮะช่วยแจ้งไปด้วยที่อยู่มีตามนั้นส่วนรายละเอียด อาจารย์อ่านไปก่อนนะส่วนรายละเอียดในการที่จะให้ข้อมูลต่างๆนั้นมีอะไรชัดเจนหมดนะครับนะท่านครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
สัมภาษณ์ไปละ
เอาเอาเอา เอาปิดแมสด้วยนะครับ ผมแจ้งผมคณะใหญ่นะครับ
นักข่าวหลายหลายเตรียมวันขอหาได้เนี่ย ร้อยเว้นก็คือกันร้อยเว้นก็
เราเขียนบนพวกข้างล่างเข้า เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เออใส่เลยซื้อกำกับเลย
ก็ละนักข่าว
เอา